พี่เต๋ามีอะไรมาให้กิน พี่เต๋าจะได้
เตรียมไว้แล้วเรียบร้อย
<laughs> คืออะไร
ไฟสองหน้า
sea moss gel เขากิน เนี่ยพี่เต๋าเขากินไปกระปุกนี้กระปุกที่สองแล้วเราเดี๋ยว
กระปุกที่สองแล้วเหรอ
ใช่ หนึ่งคำวันละหนึ่งช้อนพออะ
อุ้ยเยอะจัง
ก็ประมาณนี้แหละ
กี่กรัม
มันไม่ต้องเป็นกรัมมันประมาณแบบเฉลี่ยประมาณนี้
sea moss
เขาอยากให้พี่เต๋าผิวสวยๆไง
gel มันบำรุงผิวเหรอ
ทุกอย่างเลยอะหอมกินได้ อาปาก อาปากค่ะ กินให้หมดเลย
อืมก็อร่อยนะ อืม
กลืนไม่ยากเหรอ
ไม่ยาก อืมอร่อยนะ
อ่ะ งงเลย
แล้วก็ไม่เห็นยากเลย
อ้าวแล้วสรุปคือเขากลืนยากอยู่คนเดียว
อืมกินง่ายมากเนี่ยหมดละ
อ๋อเก่งจังเลยอ่ะ
อร่อยนะ
ไม่รู้สึกว่า texture มันกลืนยากเลยเหรอ
ก็เหนียวเหนียวนิดนึงแต่ว่า ก็กลืนแล้วหมดแล้ว